สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ทูสวัสดีค่ะ สวัสดี
ครับผม
ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนนะคะ ที่ Kitsadagoodcar นะคะ ในวันนี้เช่นเคยนะคะ
ครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิดนึงนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะก็อยากจะเอารถดีๆ
ครับผม
ในแบรนด์ของ Toyota Corolla Altis
ครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับตัว
ค่ะ
หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี นะครับ เป็นตัวติดแก๊ส
ค่ะ
ซี เอ็น จี จากโรงงานนะครับ ตรงนี้ก็ได้ในส่วนของความมาตรฐานไปนะ ไม่ต้องมาติดข้างนอกนะ ราคาขายอยู่ที่เพียง สามแสนห้าหมื่น
เก้าพันบาทถูกต้อง
เก้าพันบาทนะครับปีสิบห้า หนึ่งจุดหก E ซีเอ็นจี
อือฮึ
นะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี Standard จากทางศูนย์
ค่ะ
Toyota เลย ตัวนี้ก็เป็นสีขาวนวลนะ ยังไม่ใช่ขาวมุกนะครับ เป็นสีขาวนวลนะ
ค่ะ
กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะ ตัวนี้ ไฟนะครับก็จะมีส่วนความของความเป็นโครเมียมด้านในนะ ตรงนี้นะ จะมีคิ้วนะครับ
อ่าฮะ
ลึกเข้าไปในส่วนของไฟเลย ในโคมไฟเลยนะครับ ตรงนี้ โคมด้านในเป็นสีดำนะ เห็นไหมสวยงามเลย ได้อารมณ์เรียบหรูนะครับ
ตาโฉบเฉี่ยวมากนะคะสำหรับตัวไฟหน้านะคะอันนี้อ้อมแจ้งก่อนเลยว่ารถคันนี้คือมันประหยัดน้ำมันและอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ติดแก๊สด้วย
ใช่โฉบ ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นคือลูกค้าไม่ต้องกังวลเพราะอันนี้ติดแก๊สมาจากศูนย์นะจ๊ะ
ใช่ ใช่ครับผม
เดี๋ยวพามาดูด้านข้างนะคะ ดูเห็นไหมคะล้อมงล้อแม็ก
นะ ล้อก็จะเป็นแม็กเดิม standard ของเขานะครับเป็นแม็กขนาดขอบ
ถูกต้องค่ะ
สิบหก นะครับสีจะเป็นสี silver นะครับ
ครับผม มาต่อนะจ๊ะนี่เห็นไหมคะตรงข้างแก้มนะคะ
ครับผม
เป็นมีตัวนี้นะสัญลักษณ์นะคะ
นะ
วี วี ที ไอ เนาะแล้วก็ในใช่
เพจชัดเจนถูกต้อง ใช่ อันนี้คือผมกดรีโมทนะ
นึกว่าผีหลอกแล้ว
ผมกดรีโมทมาปุ๊บนะครับกระจกมองข้างมันจะ
อ่าฮะ
พับหุบเก็บเองนะครับ
อ่าครับผม
คันนี้ก็มาพร้อมฟิล์มแล้วนะครับ ฟิล์มประมาณเบอร์ แปดสิบ นะ ก็ได้ลงความเป็นส่วนตัวพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ชอบขับรถกลัวแสงแดดนะ ตัวรถค่อนข้างสวยงามนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยชนรอยลักยิ้มรอยข่วนแมวไม่มีเลยนะมานี่เพจ ซี เอ็น จี ชัดเจนนะครับ เป็นเพจ standard จากทางศูนย์ Toyota ของเขาเลย มาในส่วนไฟท้ายบ้างนะครับ ก็ให้ดูคลิปข้างก่อนนะครับ Toyota นะครับ
จ้าพี่
เกือบทุกรุ่น เอออ่ะเกือบทุกรุ่นของเขานะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นมาก็จะมีครีบข้างด้านนี้นะครับ แล้วแต่บางรุ่นต่างกันไปจาก สาม ครีบ สี่ ครีบก็แล้วแต่ประเภทรถนะครับ ไฟหลังสวยงามนะ เป็นทับทิมแดงสลับกับสีโครเมียมนะครับ
ค่ะ
เบลกระโปรงหลังเป็นโครเมียมทั้งบานนะครับ ลูกเล่นก็จะมีเซ็นเซอร์หลังนะครับนี่อย่างที่เราเห็นกันในมุมกล้องเลยนะ
จ้า สองจุดเนาะ
ใช่ครับ มีเซ็นเซอร์หลัง สอง จุดนะ เดี๋ยวมาในสู่ในส่วนภายในกันบ้างน้องอ้อม
โอเคค่ะพี่
แต่น้องอ้อมนั่งด้านหลังเลย
โอเคครับ
สวยงามนะมาในส่วนของแผงคอนโซลข้างประตูนะครับ
สวยงามพี่
ก็จะมาความเป็น two-tone นะครับ แต่ก็จะเล่นด้วยสีดำซะส่วนใหญ่นะครับ มาในส่วนคอนโซลกลางกันต่อก็มารูปแบบของ two-tone เหมือนเดิม คือจะมีความเป็นสลับสีเบจกับสีดำเริ่มต้นที่ตรงนี้เลยนะครับ คอนโซลด้านบนก่อนนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ
ครับผม
ผิวของพลาสติกคุณจะเห็นชัดเจนในมุมกล้องว่าค่อนข้างสวยใสนะครับ ไม่มีรอยมันวาว บ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนัก มาในส่วนคอนโซลด้านกลางบ้างนะครับ ก็มีความเป็นสีเบจนะในส่วนของมุมนี้ก่อนนะครับ
คือมันตัดแล้วมันดูดีมากเลยพี่พี่ถู
ถูกต้อง นะครับ เครื่องเล่นกันบ้างนะครับก็จะมีเนี่ยสังเกตว่าจะมีเกล็ดเม็ดสีนะของสีดำเมทัลลิกแต่จะมีประกายมุกนะครับ
ครับผม
ตรงนี้เขาให้
อ่า
ให้มานะ โดยส่วนมากรถทั่วไปถ้าเป็นปีเก่าๆเนี่ยเขาจะเล่นเป็นสีดำทึบๆ ตัวเครื่องเสียงก็ใช้งานง่ายนะครับ
อ่า
แต่ตรงนี้ขออนุญาตปิดเสียงไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
ใช้งานง่ายนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ สามารถเพิ่ม volume เสียงครับ เปลี่ยน section เปลี่ยนโหมดได้ตรงนี้นะครับพวงมาลัยสามก้านนะครับ จะมีตรงนี้เป็นพวงมาลัยหนังนะ ค่อนข้างกระชับนะครับ มีให้ตัวนะครับ เป็น soft touch นะครับ วัสดุนะให้ตัวค่อนข้างดีเลยนะ กดเป็นนิ่มมากๆเลยไอ้ตรงนี้
ถือว่ารถคันนี้นะคะ เอาง่ายๆเลยว่าราคาสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ครับผม
บาทเนี่ยผ่อนเริ่มต้นมันอยู่ที่ประมาณอ่ะอ้อมตีง่ายๆเลยว่าอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ซึ่งราคาไม่แรงแต่ว่าดูสเปคดูสภาพรุ่นอย่างเงี้ยคือเหมือนกับขับแคมรี่เลยพี่เอาง่ายๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า นะครับความกว้างนี่คือค่อนข้างนั่งสบายนะ Altis นี่คือเป็น
โอ้ความกว้างดีมาก
ถ้าเป็นรถในคลาสซีดานของเขาถือว่าเป็นพี่และพี่กลางนะ
อืมพี่
อัตราเร่งนะครับ ค่อนข้างดีเครื่องยนต์พันหกนะครับ ถือว่าติดเท้าพอสมควรนะ ด้านล่างในส่วนกลางกันบ้างนะครับ ก็เกียร์ขั้นบันไดนะ ตามลักษณะของ Toyota แล้วนะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยคือเกียร์ขั้นบันไดนะครับ
อือฮึ
ตรงนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับในการใช้นะครับ เกียร์ก็สามารถเลือกเป็นโหมด manual ได้นะครับ คุณเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ คุณสามารถเล่นได้นะครับ Tiptronic นะ สามารถเล่นเกียร์ change เกียร์ได้นะครับ ตรงนี้ผมความสวยงามมันต่อ ก็ เป็นดำ metallic นะครับ เป็นดำ metallic นะ ตรงนี้ไม่ใช่ดำด้านนะ คุณจะเห็นประกายมุกของเขาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ภายภาคหน้าคุณจะไปต่อเครื่องเสียงนะครับ หรือจะอะไรสามารถอะแดปเตอร์ที่ช่อง อันนี้ช่องเหลือนะ คุณสามารถไป adapt เป็นอะไรก็ได้นะครับ ในส่วนของคุณจะเพิ่มเติมอะไรลงไป จุดวางแก้วกันบ้างนะครับ ก็สามารถวางแก้วได้สองแก้วนะ ตรงนี้เป็นตัวคั่นกลางนะ สามารถเสียบมีล็อกของเขานะครับ ส่วนต่อไปจะขอพูดถึงในส่วนของเบาะกันบ้าง
อือฮึค่ะพี่ท
นะครับ คอนูโซลด้านหน้าดำไปแล้ว มีสีเบจไปแล้วที่ไม่พูดถึงเบาะกันบ้าง เบาะจะเป็นเบาะเบจนะครับ ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยสีเบจนะครับ
เบาะเบจ ผ้า
เป็นผ้าสีเบจเดินด้วยด้ายสีครีมนะครับ ก็
ค่ะ
อารมณ์ luxury นะ ตรงนี้ด้านบนของฝ้าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีเบจเหมือนกันนะ สังเกตดูลักษณะการเล่นลายของเบาะนะครับ ก็จะมีเป็นคล้ายๆ เป็นลาย ไม่ใช่เชิงตรงนะ เป็นลายแนวตรงดีกว่า แล้วแนวดิ่งตรงแต่ก็มีเล่นลายเล็กน้อย มาดูส่วนของด้านหลังกันบ้างน้องอ้อมเป็นไง
นิดนึงสบายมากพี่ทูเมื่อกี้พี่ทูพูดไปแบบ จะหลับแล้วอ่ะคือข้างหลังสบายมากพี่ทู
ครับ
แผงประตูเหมือนกับข้างหน้าเดะเลยนะคะก็คือเป็นสีดำนะคะตัดกับสีเบจนะคะส่วนตัวเบาะเช่นเดียวกันเป็นสีเบจนะคะ
ใช่ นะครับกล้องซูมไปเลยนะ
กล้องซูมไปเลย
สีเบจคือถ้าสกปรกเนี่ยมันเห็นเลย หรือถ้ายับถ้าย่นเนี่ยคุณจะเห็นได้เด่นชัดนะครับ แต่คุณดูคันนี้เนื้อสัมผัสค่อนข้างดีนะ
อ่าฮะ
ผมจับไปรู้สึกนุ่มนะแม้ส่วนของพรมกระดุมนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่เขาให้มาก็จะเป็นลักษณะของสีเบจนะครับ
นี่
ก็จะ matching กันกับทางเบาะนะครับแล้วก็ฝ้าด้านบนนะอ่ะคันนี้พอสมควรนะครับสำหรับ
อ่า ครับผม
Toyota Altis นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ตัว E ซี เอ็น จี นะครับติด
อือฮึ
ซี เอ็น จี มาจากโรงงานเขาเลยนะครับ ตัวนี้เสนอขายในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
เครดิตดีฟรีดาวน์แล้วครับ
ถูกต้องใช่แล้วครับผม
อ่ะ นั่งรถสักนิดหนึ่งน้องอ้อม
โอเคค่ะพี่ทู
แต่คันนี้ขอเน้นย้ำนะเป็นรถบ้านนะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะ
รถบ้าน
เน้นและย้ำเลยว่าไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม maintenance ถูกนะ
ใช่แล้วค่ะคะ
ดูแลรักษาง่ายนะครับอะไหล่ทดแทนค่อนข้างเยอะใช้แล้วสบายใจใช้คำนี้สำหรับคนที่ซื้อรถไปใช้จริง
ถูกต้อง
ๆ นะส่วนอีกหนึ่งคันนะ
อ่ะ อีกคันหนึ่ง
จะเป็น Toyota Altis นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดหก จี นะ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้เสนอขายในราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
คุณได้ไปเลยนะครับสำหรับเจ้า Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับอ่ามาดู คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินประกายมุกครับ เกรดสีจะค่อนข้างสวยงามนะ เห็นไหมโคมดำเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์เหมือนกันเลย ชิ้นไฟเบอร์เนี่ยก็ยังสีสวยงามเลยเนี่ยเห็นไหมเคาะสีบางๆนะครับ อยากให้เสียงเข้าไปในกล้องเลยนะมาดูในส่วนของตัวแม็กกันบ้างนะครับ แม็กก็เป็นแม็กลายเดียวกันนะครับ
พูด
เป็นแม็กขอบ สิบหก นะยางยังสวยใสอยู่เลยนะ
ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะก็มีในเรื่องของตัว กระจกข้างนะคะมีไฟข้างด้วยนะคะตัวนี้นะเห็นไหมคะดูไหมคะไม่มีการแตกไม่มีรอยชนไม่มีรอยบิ่นนะสีบางๆนะคะคันนี้ที่เปิดนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าคาดด้วยโครเมียมให้ความดูดีมีระดับขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ
ใช่ นะครับ เห็นไหมในส่วนของด้านล่างก็มีความเป็น silver นะ ก็คือเป็นโครเมียมนะครับในส่วนของประตูสี่บานเลย แต่ด้านบนจะไม่เป็นโครเมียมนะ ถ้าด้านบนเป็นโครเมียมคุณจะอยู่ในรูปแบบของรถแคมรี่นะครับมาดูด้านท้ายกันต่อ ก็ไฟเบรกด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะ ไฟเบรกด้านหลัง
อ่าไฟเบรก
ใช่นะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดหก จี นะ เพจเดิม standard ชัดเจน ไม่เคยแกะไม่เคยทำสีนะครับ เอามาดูในส่วนของไฟท้ายกันบ้าง
ใช่แล้ว
ก่อนที่จะเข้าส่วนของห้องโดยสารภายใน
อ่าฮะ
นะครับไฟท้ายก็ลักษณะก็จะเป็นทับทิมบนล่างนะครับ ตัวส่วนของตรงกลางก็จะมีโครเมียมนะครับ ก็สวยใสนะเป็นรถที่ขับดีนะครับ ช่วงล่างนิ่มนะ smooth อัตราเร่งติดเท้านะ ใช้คำนี้เข้าใจด้วยทั่วกันนะอัตราเร่งติดเท้าแม้จะเป็นเครื่อง
ครับ
หนึ่งจุดหก จี ก็จริงนะครับบางคนบอกเอ้ย หนึ่งจุดหก จี มันจะเท่า หนึ่งจุดแปด หรือเปล่า ทูบอกเลยว่าไม่แพ้กันนะ
ใช่แล้ว
ไม่แพ้กันจริงๆนะครับ ประหยัดในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะ ทูมองว่าตรงนี้น่าใช้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างนะอ้อม
อ่ะโอเคเดี๋ยวรอบนี้อ้อมนั่งข้างหน้าเองพี่
ได้ครับผม ในส่วนของคอนโซลข้างประตูนะครับก็ดีไซน์เหมือนเดิมนะเป็น two-tone นะ เป็นสีดำสลับสีเบจนะครับ
ครับผม
จุดเด่นภายในอีกอย่างหนึ่งนะทูเน้นระยำเลยว่ามือเปิดประตูของส่วนคู่หน้าเนี่ยจะค่อนข้างดูกระชับ ดูแข็งแรงอย่างกับรถกระบะเลยนะครับ และมีความเป็น silver เข้ามาแซมเนี่ยมันก็ได้อารมณ์เรียบหรูขึ้นไปอีก คันนี้จะมีความถ้าเรียกง่ายก็คือเป็นสีคาร์บอนอมแดง
สีคาร์บอนอ่าขออนุญาต
นะให้ดูว่าทุกส่วนทุกการใช้งานมันใช้งานได้จริง
ใช่แล้ว
นะครับ
ตัวคอนโซลหนังตัดกับคอนโซลด้านบนนะคะเบาะครับ
จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ อันนี้คือส่วนที่คุณได้ไป
การทำความสะอาดง่ายนะคะทำความสะอาดง่ายคือเช็ดเช็ดแป๊บเดียวนะคะคือมันสามารถใช้งานได้อีกนานนะคะอ่ะเห็นไหมคะเนี่ยทุกอย่างใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะอันนี้อ้อมแจ้งก่อนเลยเนี่ย
ครับผม เนาะ ครับ ครับผม
มีให้ใช้นี่
นะครับตรงนี้ก็มีไฟนะเออมีไฟส่องสว่างนะครับ
มีไฟ
คุณก็เลือกเปิดเลือกปิดเอานะ
นี่เปิดเปิดเอาเปิดปิดได้นะคะ
ครับผมนะ
อ่า
อ่ะมาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างน้องอ้อม
ครับผม
อ่ะมาดูในส่วนของคอนโซลข้างประตูนะครับในส่วนของคอนโซลหลังกันครับอ่ะก็เป็นความเป็น two-tone นะ เป็นสีดำสลับเบจโซนกลางนะครับ เป็นสีดำสลับเบจโซนกลางนะ มือเปิดประตูเป็นโครเมียม นะ จุดเด่นคือเบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับเวลานั่งก็รู้สึกตึงนะ เพราะเบาะยังค่อนข้างคงสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้คำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไว้ความเป็นรถมือสองนะครับ belt ก็จะเป็นสีเดียวนะครับ กับตัวเบาะนะครับ belt จะเป็นสีครีมนะครับ belt จะเป็นสีครีมนะ แล้ว belt เนี่ยแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยค่อนข้างตึงมากนะครับนะครับ ใช้คำนี้เลยว่าดีมากๆเลยนะ
โอเคพี่ทูเดี๋ยวไปสรุปกันด้านหน้ากันอ่ะสำหรับในคันนี้นะคะตัว Toyota Corolla Altis เนาะตัวเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ
ครับผม
เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ
ใช่นะครับตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ
ถูกต้อง
เป็นรถติดแก๊ส
ครับผม
สำหรับวันนี้ทูและน้องอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ